ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย เป็นศูนย์เฉพาะทางด้านการดูแลผู้ที่มีปัญหาความพิการผิดรูปของใบหน้าและศีรษะแห่งแรกในประเทศไทย มีสำนักงานอยู่ที่ชั้น สิบสี่ ตึก สก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร
นอกจากเป็นที่ทำการของศูนย์ ยังเป็นจุดประสานงานที่ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยปรึกษาทั้งผู้ป่วยเก่าและผู้ป่วยใหม่ ทางศูนย์มีวันตรวจและให้คำปรึกษาทุกๆวันจันทร์ โดยรับนัดผู้ป่วยได้ทั้งทางโทรศัพท์ ทางอีเมล และทางเฟซบุ๊ก
โดยผู้ป่วยแต่ละท่านจะได้เวลาเข้าพบแพทย์ที่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งคือ สิบถึงสิบเอ็ด นาฬิกา สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาฬิกา สิบสามถึงสิบสี่ นาฬิกา หรือ สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกา เพื่อมิให้ทุกคนต้องมาแออัดพร้อมๆกัน และรอตรวจนานจนเกินไป
ในวันตรวจทางศูนย์มีผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา ร่วมกันดูแลผู้ป่วยในบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว เป็นมิตร และเป็นกันเอง อาทิเช่น ศัลยแพทย์ตกแต่งแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ประสาทศัลยแพทย์ ทันตแพทย์จัดฟัน นักอรรถบำบัด นักจิตวิทยา พยาบาล
นอกเหนือไปจากการได้พบผู้เชี่ยวชาญ ทางศูนย์ยังดูแลเรื่องอาหาร ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อมาตรวจรักษา และที่พักสำหรับผู้ป่วยและครอบครัว โดยอาศัยเงินบริจาค และน้ำใจที่ได้จากประชาชน ภายใต้การพิจารณาของนักสังคมสงเคราะห์ประจำศูนย์ การมารับคำปรึกษาที่ศูนย์ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ใบส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นสังกัดแต่อย่างใด ขอให้ผู้ป่วยและครอบครัวมาติดต่อที่ศูนย์ได้โดยตรง
สำหรับผู้ป่วยที่มีความพิการรุนแรง ทางศูนย์จัดให้มีการประชุมวางแผนการรักษา โดยมีผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ มาปรึกษาหารือและวางแผนร่วมกัน เช่นนี้เพื่อให้ได้วิธีการและแผนการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย หากต้องมีการตรวจพิเศษเพิ่มเติมใดๆ รวมทั้งการใช้ยาและการผ่าตัด ผู้ป่วยสามารถใช้สิทธิ์หรือสวัสดิการของตนได้ตามปกติและหากการตรวจรักษาดังกล่าวมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินที่เกินกำลังของผู้ป่วยและครอบครัว หรือแม้แต่ไม่มีสิทธิ์หรือสวัสดิการใดๆ ไม่มีใบส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นสังกัด ทางศูนย์ก็พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจรักษาที่ดีที่สุดเสมอ
ในการผ่าตัดแก้ไขความผิดปกติของใบหน้าและศีรษะ บุคลากรของศูนย์และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในทุกๆระดับ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และมีประสบการณ์สูงจากการได้ดูแลผู้ป่วยในกลุ่มนี้มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ทั้งยังพร้อมไปด้วยอุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย โดยผู้ป่วยและครอบครัวไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่าย
ภายหลังการผ่าตัดใหญ่ที่มีความเสี่ยงสูง ทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญยังพร้อมที่จะให้การดูแลผู้ป่วยให้ปลอดภัย ได้กลับบ้านพร้อมกับคนที่รัก ด้วยใบหน้าใหม่และหัวใจที่สดใสกว่าเดิม
นอกเหนือไปจากการดูแลรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยแล้ว ทางศูนย์ยังมีคลินิกเคลื่อนที่ ผู้เชี่ยวชาญของศูนย์สามารถเดินทางออกไปให้การตรวจรักษาผู้ป่วยที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
ไม่ว่าจะเป็นการประเมินเบื้องต้น การประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญ หรือการผ่าตัดสามารถทำได้ที่โรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการคลินิกเคลื่อนที่ของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน
การดูแลรักษาตามโครงการคลินิกเคลื่อนที่เน้นคุณภาพเป็นหลัก แม้ว่าจะผ่าตัดที่โรงพยาบาลในจังหวัดใด การผ่าตัดก็จะดำเนินการโดยศัลยแพทย์ตกแต่งแก้ไขความพิการของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน แต่ละครั้งที่มีการผ่าตัดจะไม่ได้เน้นจำนวนผู้ป่วย แต่จะทำการผ่าตัดด้วยมาตรฐานสูงสุด มีบุคลากรและเครื่องมือแพทย์ที่ครบครัน ในช่วงอายุที่เหมาะสมกับปัญหาของผู้ป่วยแต่ละราย
ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับใบหน้าและศีรษะเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจน นอกจากผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆในบริเวณใกล้เคียง ผู้ป่วยเองยังได้รับผลกระทบทางจิตใจโดยตรง
ทางศูนย์สมเด็จพระเทพรัตนมีนักจิตวิทยาที่พร้อมจะให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยและพ่อแม่ผู้ปกครองในเรื่องต่างๆตั้งแต่ยังไม่เกิดปัญหาและเมื่อมีปัญหาแล้ว ทุกวันพุธที่สามของเดือนมีกิจกรรมกลุ่มที่ทุกครอบครัวสามารถเข้าร่วมได้ เป็นการพบปะกันระหว่างทีมผู้ให้การรักษาและผู้ป่วยพร้อมครอบครัวทั้งที่เคยผ่าตัดไปแล้วและยังไม่เคยผ่าตัดในระหว่างปีมีการจัดกิจกรรมย่อยๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และสร้างความสุขให้ผู้ป่วยและครอบครัวในรูปแบบต่างๆ
และทุกปีทางศูนย์ยังจัดให้มีงานสังสรรค์สำหรับผู้ป่วยและครอบครัว เรียกว่างานสนุกสุขสันต์วันพบปะ หรือเรียกสั้นๆว่างานวันพบปะ งานสนุกสุขสันต์วันพบปะจัดตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในและนอกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะทำให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้รับความสุขสนุกสนาน สร้างโอกาสให้ได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งในทุกๆครั้งของการจัดงาน ธารน้ำใจของประชาชนในภาคส่วนต่างๆ ส่งผลให้งานประสบความสำเร็จได้ด้วยดีเสมอมา เป็นสิ่งที่แสดงว่าสังคมมิได้ทอดทิ้งเขาเหล่านั้นแต่อย่างใด
วันนี้มาเป็นพี่เลี้ยง
Six zero two from Intelligent
จิตอาสาค่ะ มาจากบริษัท ที ซี เอสค่ะ
Please proceed to the Thank you.
ทำทำทุกอย่างที่เขาให้ทำเราก็ภูมิใจนะคะ ก็ทำอะไรให้คนอื่นๆได้ดีเราก็มีความสุข ก็ประทับใจทุกอย่างค่ะกระทั่งน้องๆด้วย
ทางด้านสังคม ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ยังทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการช่วยเหลือครอบครัวผู้ป่วยในด้านต่างๆ รวมไปถึงการหางานและอาชีพ ประสานกับห้างร้านและบริษัทเอกชน และมีความร่วมมือกับมูลนิธิมีชัยพัฒนาในการฝึกอาชีพให้ผู้ป่วย
ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย มุ่งดูแลรักษาผู้ที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและศีรษะทุกประเภท ทั้งทางกาย ทางใจ และทางสังคม การรักษาความผิดปกติทางกายมีมาตรฐานสูงสุดเช่นเดียวกับประเทศที่เจริญแล้ว โดยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูง ทั้งที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และโรงพยาบาลในภูมิภาคต่างๆ ที่อยู่ใกล้บ้านผู้ป่วย และที่สำคัญ ผู้ป่วยและครอบครัวไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย และไม่ถูกจำกัดด้วยระบบสุขภาพใดๆ